1 2ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับปั๊มที่ปั๊มอะไร
ปั๊มขาวแดงเขาเรียก
เอาแดงไอเกียรติอะไร SSS ชื่อใหม่เลย
ใช่
ครับตอนนี้เราอยู่กับอำเภอโนนสูงก็เปิดมาเกือบเดือนแล้วเนาะ2-4 เดือน
แต่วันที่ 7
7 กันยา64ครับก็เป็นข้อมูลบ้านเองโนนสูงก็ปรับปรุงใหม่ใช้ไรก็เดิมครับดูสีสันแน่กลางคืน โอ้โห
มันมี6ชนิด
น้ำมันมี ยี่ห้ออะไรด้วย
91 95 E20
เก้าแก๊สออ91 95 E 20
B20
D 20
ครับ
อ้าวมี D 20นี่
B
กลุ่มดีเซลใช่ไหม
ครับ
D 10อะไร
B7
B 7
ครับแล้วก็ดีเซล B10
ดีเซล20
B10
B 10พวกสารพัด แต่ว่าไอ้กลุ่มดีๆเนี่ยคือใจครับ
ดีเซลครับ
ดีเซล
ประเภทรถยนต์
ไอ้กลุ่ม
อันนี้เบนซิน
นี่เบนซินนี่ก็เบนซินไอ้นี่แหละ
ครับ เหมือนกันครับ
รถเฉพาะมั้ย
ก็พวกมอเตอร์ไซค์ก็เติมเบนซิน
เนี่ยมันบางคันนะหรือคันใหม่ๆ
ก็คันใหม่ๆเขาเติมมันอยู่
อ๋ออันนี้จะอะไรไม่รู้เลยไม่กล้าเติมนี่ครับวันนี้ก็มา ดาบันเองครับเนี่ยอยู่ตรงมุม ปั๊มเนาะไอ้ตรงโรงเกษตรทางธนาคารกรุงศรีเขารู้กัน
เขารู้อยู่ครับว่าขาวแดงอ่ะ
โอเคเรียกชื่อเล่นว่าขาวแดง
ครับ
แต่ชื่อใหม่ SSS โอเคครับมาโดยราคาเหมือนกันตัวเดิมแต่ตามขึ้นตามภาวะตลาด
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับเชิญมาครับ